ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกๆท่านครับ พบพ้อกัน ตอนเช้าๆวันอาทิตย์ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดมื้อที่สองครับพี่น้องของ ผม ที่ใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันครับผม มื้อนี้กะ บ่มีอย่างไรหรอกพี่น้อง จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องครับได้ชม ตอนเช้าๆครับมื้อนี้หนาวครับ สิบกว่าองศาครับที่ไต้หวันพี่น้อง ครับผมมื้อนี้ว่าจะไปอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ้ายเราหรือว่าลูกพี่ใกล้ผม คนที่ไปขูดหัวน้ำกันเมื่อวานครับ แล้วเจอกับเขา ผมจะไปเยี่ยมเยี่ยนครัวแล้วครับว่าเราเฮ็ดจังกิน ไปพี่น้องไปพร้อมๆกัน อ่า ลูกพี่ไงเรากำลังขี่จักรยานไปครับผม ไปละหัวนะครับผม ไปพี่น้องไปน้ำกันครับ พี่น้องครับต้องชี้แจงต้องเว้าก้าวให้พี่น้องได้ รับรู้กันเด้อ ผมอัดคลิปผมกับแม่นมืออาชีพผมก็คิดจังไหนผมเว้าจังไหน ผมก็ คือเห็นล่ะพี่น้อง ครับผมอาจจะสะดุดอาจจะ บ่ ราบรื่นในการเว้าการพูดใน การถ่ายคลิปต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆท่านครับที่เขามาส้มคลิปของผม พี่น้องครับผมไป นี่แหละครับห้องครัวครับห้องครัวเราอยู่นี่แหละ เอ้า ไปเบิ้งลูกพี่แอนให้กับเขา <laughs> เออถ่ายลง ยูทูบ มันมีแนวเฮ็ดมัน เติมบ่ได้มัน มันต้องเปลี่ยนภูมิภาคกัน ครับไปพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในโรงงานของผม ครับผม นะครับถึงแล้วครับทางเขา ห้องครัวลูกพี่ไงครับผม ครับผมเราก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่สิล่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเราจะได้เมนูหยังพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามไปนำๆกัน ครับผมเราเฮ็ดจัง โอ้โหนะลูกพี่ไงครับ กำลังเตรียมตัวไปล่าออกล่า กำลังเตรียมตัวออกล่าลูกพี่ไง แล้วครับพี่น้องลูกพี่แล้วก็ยุ่งสิละครับผมแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้แหละ บ่รู้ว่าเราเฮ็ดเมนูหยังนะพี่น้องนะมื้อนี้ครับชมไปพร้อมๆกัน วันหยุด นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตอยู่ต่างแดนครับ มีหยังกะ เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกินจังซี่ละ ผมก็บ่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิปหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมผมก็ได้ ถ่ายแบบนี้ละ จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ครับเบิ่งไปยาวๆเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าเราเฮ็ดจังกิน อันจะฝากเปิดได้ป่ะลูกพี่ผมอัดคลิปอยู่พี่นึง พี่นึงเดี๋ยวผมอัดคลิปอีฟก่อนได้ปะจะฝากเปิดได้ก่อนพี่ พี่พี่จะฝากเปิดได้ปะปิดปิดปิดให้ผมนะแป๊บเดียวพี่ ได้เวลาเดี๋ยวค่อยเปิด พี่นึงพี่นึงมันติดลิขสิทธิ์ปิดให้ผมหน่อยพี่
มันเกี่ยวอะ
มันติดพี่มันติดลงลงไม่ได้พี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่โทษโทษนะพี่
กูจะลิขสิทธิ์อะไรมึง
เดี๋ยว โอ้มันติดมันติดลิขสิทธิ์พี่แล้วนะเดี๋ยวต้องเปิดได้แล้วผมอัดคลิปก่อน
กูไม่ให้อัดเว้ยกูไม่ให้อัด
โอ้พี่ ผม
กูไม่ให้พูดไปไปไปมึงก็ไม่ทำที่อื่น
โอ
กู้จะฟังเพลงกู
ย
ไอ้บ้านี่
โอ้พี่น้องครับ เรามาให้อัดเราเปิดเพลงใช่ไหม
เอ้ย
โอ้ย เอาอัดอัดลองมึงครับ โอ้ เต็มเต็มเลยพี่น้องไงลิขสิทธิ์ พอพันหรอก เสียเพื่อนเลย ไป ย่างออกข้างนอกกันพี่น้อง ว้าวเกินสดับดีครับเรามาเปิดเพลงใส่เลย ลองอัดไปก่อนพี่น้อง มาเตรียมมันลงไหน นี่คือรถประจำตำแหน่งแล้วครับผม รู้แล้วเห็นยังกินมันนี่ไม่ยังมัน อ๋อตับตับพี่น้อง อ่าแล้วเห็ดตับหวาน อืม
เดี๋ยวลาไปเที่ยวข้างนอกก่อน
ฮะ ไปหาเที่ยวนะลูกพี่กินข้าวแล้วนะ
ไม่ไปกูไม่ไป
พี่จะเล่นไพ่ป่ะ
โอ้กูจะไม่ไปกูจะเล่นไม่เล่นกู นี่
<laughs>
โอ้ กูจะทำอะไรก็เรื่องของกูนี่
โอ้ย โอ้ผมขอปิดเพลงสักคำน้อย โอ้ใหญ่เลยพี่น้องโรงงานผม พื้นที่วันเศร้าไรบ่ล่ะสุดยอดเลย ปุ่น ใหญ่เลย
我希望健康快乐，家庭然后事业，我觉得对我来讲真的很重要。
หยุดยาวครับพี่น้องหยุดยาวเก้ามือครับ
一样努力工作，
เทศกาลตรุษจีนพี่น้อง บ่รู้ว่าจะไปไสครับเงินค้ำก็บ่ค่อย
至少是来
มีปานใด ไปปลายเดือนละ
我觉得真的差，会变得有习惯，是真的有差吗？像你们这样撞大桥真的有差。
นี่ ตรงนี้คือ บริเวณเพิ่น ปูของครับ เช็คของ เตรียมออกขายครับผมกับปากกาตายไรไปนั่ง ผมไทยแทบตอนเล่าเกี่ยวกับเขาให้ ให้พี่ให้น้องใน ในเบิ่งในชมเนาะ ผมก็บ่รู้ว่ามันจะลงได้บ่เด้อครับมีเสียงเพลงครับติดลิขสิทธิ์ถ้าลงเราถ้ามันติดลิขสิทธิ์เราผมก็สิ ลบออกเด้อพี่น้องเด้อถ้าคลิปนี้หายไปก็บ่ต้องแปลกใจนะครับเด้อผมแจ้งไว้ก่อนครับ อาจผมลงไปทาง YouTube เพิ่นก็สิแจ้งมาถ้ามันติดลิขสิทธิ์ครับผม ถ้าคลิปนี้หายก็คือว่า ติดลิขสิทธิ์ครับผมต้องลบออก รอมันกัน หรือว่าอาจอาจจะ อาจจะได้แต่ว่าเวลาเราผ่านกฎแล้วมัน สิสร้างรายได้บ่ได้ครับ ผมก็บ่รู้กันเพราะผมยังมาฮ้อน จุดนั้น พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ลุก หอม หอม อ่าเสียบเขาแล้วครับผมทุกปีเราเสียบเขาแล้ว ตับหวานมาเนี่ย แต่แล้วพี่น้องเอ้ยครับผมมีอย่างก็เฮ็ดกินจังซี่แหละ ล่ะมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ผม ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ตับหวาน โอ้มีดเข้าดีครับพี่น้องมีดคมครับ มีดแล้ว โอ้ตับหมู ร้อยหนึ่งเลยพี่น้องนี่ ได้บักไร สุดยอดเลยบ้านห้องปะไดได้ร้อยหนึ่งพี่น้องนี่ พูดนะโอ้ย ได้หลายครับ บักใหญ่เลยพี่น้องเลย ตับสดๆตับงามงาม โอ้ยพี่น้องงามเลย ตับบักใหญ่เลย อืม ร้อยหนึ่งมาเป็นหนึ่งนี่ แม่นมาพี่
ร้อยนึงดิมึงเอาเท่าไหร่ล่ะ ไปซื้อด้วยกันแท้
โอ้โหนะพี่น้อง สุดๆเลย อืม อืม เดี๋ยวต้องกินไปไหน ตับหวานป่ะ
ตับหวาน
ตับหวาน
มึงจะทำอะไรกินอ่ะ
สุดยอดเลยพี่ร้อยหนึ่ง
มึงจะทำอะไรกิน
บ้านเฮาร้อยหนึ่งไม่ได้ได้พี่เด้ ครับ พวกนี้ประจำละ สามสี่ร้อยบ้านเฮา อืม เป็นแจ่วขมๆนะพี่น้องโอ้สุดยอดเด้ จุไปเนี่ย เบิดเมี่ยงเลย อะไรพริกคั่วพริก เขาเขาโอ้ขัวเขาคั่วพี่น้อง อันนี้เราขัวเขาคั่วครับ ขัวสมอไฟฟ้าเลย เมืองมิดเขาพี่น้องมิดเขาบ้านเขา มันคือบ้านเขาเด้ กลมๆไหม เดี๋ยวเราพี่น้องการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮามันภาชนะ มันก็ บ่สะดวกสบายปานใดครับคือว่า เพิ่นบังคับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นบ่ให้ก่อไฟดังไฟครับ บางโรงงานก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้ทาง บริษัทเพิ่นจัดข้าวกล่องให้พนักงานเองเลยครับอยู่นี่เพิ่น หัวหน้าเพิ่นอารมณ์อร่วยให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซื่อครับนี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดไป ตามสภาพครับผมมีหยังเฮาก็เฮ็ดดัดแปลงเอา หวดหนึ่งขอกหนึ่งเขาคือกัน นี่แหละครับเราจะเฮ็ดตับหวานพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้ผมบ่รู้เด้อคือผมแจ้งไว้แล้วครับว่าจะลงได้บ่ได้ อ่า เต็มๆเลย โอ้ตับงามอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลย <laughs> บ่กล้าถ่ายหน้าเลาหน้าเลาบูดพี่น้อง <laughs> เราบ่อยากให้ถ่าย เออตัวนั้นก็พักครับเราเตรียมไว้ละพี่น้อง เออ โอ้เราบดเอาเลยพี่น้องข้าวคั่วนี่เราบ่ตำเลย เคียงบดเรามีอยู่ อ๋อเหลืองแล้วพี่น้องนี่ โอ้ โอ้เหลืองแล้ว แป๊บเดียวอ่ะ อ๋อ
อะไรมึง
ผมก็เพิ่งรู้นะว่าหม้อกระทะไฟฟ้ามัน คั่วได้พี่หนึ่ง โอ้มันเหลืองแล้วนะแป๊บเดียวนะ ลูกพี่
มึงเยอะ
<laughs> โอ้แน่นอนนะ หม้อกระทะไฟฟ้าผมก็ผมก็ผมก็คิดว่ามันคั่วบ่ได้พี่น้อง บ่ได้มันคั่วได้นะคั่วกับคั่วไหม แล้วพี่น้องย่างออกไป เล่นข้างนอกครับติดลิขสิทธิ์ครับ เพลงเป็นเพลงเลย ผมคิดว่าลงมาได้หรอกคลิปนี้ ย่างออกไปข้างนอก คักๆเฮ็ดอะไรก็ลงมาได้เด้อพี่น้องไอ้คลิปนี้ ผมก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตอนกินตอนเฮ็ด แล้วอยู่ เต็มเต็มเลยพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ได้อพี่น้องเด้อ ครับผมถ้าผม ลบออกหรือว่าถ้าผมลงมาได้ก็ คือว่ามันติดลิขสิทธิ์ได้อพี่น้องเด้อครับ ไฟเข้ามาแล้วก็ชมคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปใหม่ครับ